รบกวนเวลา
ฝันละบ่ค่ะปูวันนี้
โอ้ยมันจะฝันเมื่อคืนนี่แม่พาไว้กระดอกกระเดีย
<laughs>
ว่าฝันอีกนะ
นี่ล่ะเอาฝันสดๆร้อนๆนี่ล่ะค่ะปู่
มาเอาตัวแดงจึ้งครึ่งอีกเนาะปู
ฝันรู้แต่ว่าฝันนั่น นี่ละ
ค่ะปู
ฝันเจียวเพิ่นนี่ละ
ค่ะ
เพิ่นเลยเอาไปยืนซี่มือซี่เจ้าหันน่ะอยู่หมองเครื่องอ่ะ เครื่องอยู่วัดเครื่องที่เปิดงานนั่นล่ะ
หืม อ๋อค่ะปู
เครื่องกระจายเสียงเห็นบ่ครับ
เออเครื่องกระจายเสียงแล้วเพิ่นไปยืนซี่เจ้าหันละ
จ้าปู
อันน้าแม่กับอันปู่อยู่วัดนี่ล่ะ
ค่ะพุ่มเจ้าที่กับแม่ยาตะเคียนเนาะปู
เออกับแม่ตะเคียนนี่ล่ะเพิ่นไปยืนซี่
ค่ะ จ้า
ว่าเพิ่นเลยมาเอิ้นปู่อยู่กุฏนี่ล่ะว่าปู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเลยว่ามันหยัง
จ้า
ลงมาพี่ว่าซั่น
อ๋อจ้าปู
มาเบิ่งอันนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเลยเพิ่นเอามือไปนับตู้ เพิ่นก็นับไปนับมาเพิ่นว่าเอ้า ขาหนึงก็มีสามขาหนึงก็มีแปดเพิ่นว่า
อ
เพิ่นเอามือไปนั
เอา
ืม
บตู้เออ
จ้าปู
ข้างหนึ่งก็มีสามข้างหนึ่งก็มีแปด
นับตู้นับเครื่องเสียงกันน่ะ เออเพิ่นว่า
จ้า
ตู้ลำโพงนี่บ่ปู
ขาหนึงมี เออ เพิ่นเอามือไปยืนซี่เจ้าหันล่ะเพิ่นเลยมาเอิ้น
ครับ
จ้าปู
เพิ่นไปนับเอามือซี่นี่ล่ะเอ้า มือมันเป็นหาเด้ออย่าลืม
อื
อืมนี่คือตัว
ม
อ๋
หนึ่งเลย
เออ
อ
มือเป็นหา
อย่าลืมว่ามือเพิ่นสี่เป็นห้า
มือเป็นหาผ้าเป็นเจ็ด เพราะว่าเมื่อเอื้อนไปนำ
ครับ
บัดเพิ่นนับไปมันก็ซี่ไปซี่ไปข้างนี้มีสามข้างนี้มีแปดว่าแต่เพิ่นว่าเพิ่น
ครับ อ๋อ
นับเครื่องเสียงเพิ่นว่า
อืม จ้าปู
มันก็เลยว่าบัดเพิ่นสิไปเพิ่นเลยว่า ปู่นับเบิ่งดูนับได้คือกันบ่เพิ่นว่าจังซี่
จ้า
ก็เลยว่าเอ้า นับได้ตัวใดนั่นน่ะก็เลยว่าที่เพิ่นว่านับข้างนึงมีสามตู้ข้างนึงมีแปดตู้ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยไปนับเบิ่งนำกันกับเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นให้นับก็เลยนับ
ค่ะ
นับไปนับมาเพิ่นเลยว่านั่น มือเป็นห้าพระเป็นเจ็ด ไข่หน่วยหนึ่ง
มือเป็นห้าพระเป็นเจ็ดไข่หน่วยหนึ่ง
ไข่หน่วยหนึ่ง
ไข่ก็เป็นศูนย์ติค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
อันนี้เครื่องของเราข้างหนึ่งมีสามข้างหนึ่งมีแปด
จ้าปู
มือเป็นห้าพระเป็นเจ็ดไข่หน่วยหนึ่ง
ไข่ หน่วยหนึ่ง
เพิ่นบอกจังซี่ละ
ไข่หน่วยหนึ่ง
ครับ
ปูก็เลยตีว่าเป็น570
ก็เลยเป็น570
จ้ะ
บนกับล่างบ่ค่ะปู่หรือวางเด้
บนล่าง
บนล่างเลยมั้งค่ะ
หมุนล่าง หมุนล่างอันนี้จะเป็นล่างอยู่
อัน38นี่เป็นตู้ลำโพงเนาะ
ตู้ลำโพงเพิ่นไปนับเพิ่นไปยืนนับมาขึ้นนี่ละเพิ่นเลยมาเอื้อน
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็งงอยู่เพิ่นนับแต่จังได๋ก็ว่าข้างหนึ่งมีสามข้างหนึ่งมีแปดเท่านี้ตัวนี้
อืม
บัดนี้ตื่นเช้ามาปูไปนับเบิ่งอีกบ่ค่ะ
เอามันก็มีทั้งเทิงกับแปดทั้งใต้กับแปด
เอา
เครื่องอะตู้นั่นน่ะแล้ว
อ๋อ เจ้าเพิ่นนับได้ไงคือว่าเป็น3กับ8
เพิ่นว่า ทั้งใต้มีสามทั้งเทิงมีแปด เพิ่นว่าจังซี่
อ๋อค่ะ ว่าข้างใต้อีกเอ้า
ข้างใต้มีสาม
ข้างใต้มี3ข้างเทิงมี 8
ข้างเทิงมีแปด
เออ
เอาสิบ่
นั่นละ
อืม
เป็นจังซี่ว่าสั่นปูของใต้มีสามของเทิงมีแปด
จังเลย
สิบ่แยกบ่ปู
จังหวะ
ฮะ
สิบ่แยกกันอยู่บ่ค่ะหรือว่าจังได
แม่น ใต้สามอาจจะเป็นลางเทิงอาจจะเป็นบนไหมค่ะปู
ทั้งเทิงมีแปดแปดอาจสิเป็นบนยังสี่บ่
จับใส่กันตลอดซึ่ง
โอ้ก็คือว่าถ้าประกบคู่เอาไม่ก็ได้เนาะเนาะ
เออประกบคู่เอาประกบคู่เอา
ครับ
สิเป็น35 37 30จังซี่บอก
บ่ เป็นตัวนี้ล่ะ
โอ้38คือเก่า
เพิ่นเว้าซื่อๆเพิ่นกับบัตรสุดท้ายเพิ่นก็สรุปเพิ่นก็ว่าตัวนี้ล่ะ
เพิ่นวางเลยค่ะปู
ฮะ
มันสุดท้ายเพิ่นวางเลยค่ะ
บัตรสุดท้ายเพิ่นว่า38ว่าซั่น
โอ้เพิ่น้อ๋อสามวันสุดท้ายเพิ่นก็บอกเลย
โอ
เออเพิ่นว่าบัตรสุดท้ายเพิ่นว่า38ว่าซั่น
38 อ๋อ
ค่ะ
บัตรสุดท้ายเพิ่นก็ว่า38น่ะ
ก็สั้น ก็สิได้บ่ต้องคิดหลายตัวสันปูคันเพิ่นว่าจังสันเนาะ
เออบ่ต้องคิดหลาย อันนี้เพิ่นว่า
นั่นน่ะ
มือเป็นหาผ้าเป็นเจ็ด
ครับ ครับ
ถือไข่หน่วยหนึ่งปัญหานั่นน่ะ
ครับ
มาพัด
อืม
ปัญหานั่น
เพิ่นให้ปัญหาไว้พร้อมหลังจากนับ
เพิ่นให้ปัญหาน่ะมือเป็นหาผ้าเป็นเจ็ดถือไข่หน่วยหนึ่ง
ครับ
ระวังเข้ามาหน่วยหนึ่งระวังในแท้ได้หน่วยหนึ่งคือว่าเป็นเจ็ดหนึ่งก็ได้
โอ
หน่วยหนึ่ง้ ไข่กับบ่เป็นศูนย์สิครับ
นี่ล่ะ เป็นศูนย์ก็ได้คือว่าเพิ่นว่าไข่หน่วยหนึ่งพวกหมายคือว่าหนึ่งนี่เพิ่นว่าออกมาเลยไข่หน่วยหนึ่ง
อ๋อไข่หน่วยหนึ่ง
อย่าเพิ่นอย่ามันสิเป็น
ห้าห้าห้า
7 7 5 7 1
571ก็ได้ยังสี่เนาะปูเนาะ
5 7 1 เนาะปู
571ก็ได้510นั่นสิก็ได้เข้าใจบ่
อ๋อ
อ๋
เออ
510 ก็ได้571
อ
เพราะว่าเพิ่นว่า
ก็ได้
อ๋อ
ไข่หน่วยหนึ่ง
ลูกสิเขียนไว้หมดแล้วบัด
มือเป็นหาผ้าเป็นเจ็ดถือไข่หน่วยหนึ่งว่าซั่น
จ้าปู
วันนี้ป่วยวิ่งสามกับหาเด้อ
ตอนนั้นเป็นชุดเลยวิ่งเนาะปูเนาะ
ปู วันนี้ปูเฮ็ดเลขวิ่งนี่เลขวิ่งปูเขาทุกงวดแล้วปูคือบ่ประกบคู่ให้แฟนคลับเพิ่นเนี่ยค่ะ เอาบานหนูสิบังคับปูประกบคู่ให้เด้อบานพี่น้อง
ก็
ปูว่าประกบคู่ให้ได้บ่คะสูตร ก็สิเอาแต่เลขวิ่งบ่ปู
เขียนไว้เด้อตัวปูนเขียนนั่นเขียนนั่นเขียนเป็นคู่ไว้
ค่ะ
เลขวิ่งอ่ะ มี35กับ38หลักสาม
35 ก็38
หลักสามมี
หลักสาม
อ๋อ
35กับ38
เอา
จับคู่เลยเนาะค่ะ
เนาะครับ
อันนั้นสูตรเด้อสูตร
ปูเนาะ
เออ
สูตรเนาะค่ะ
เด้อค่ะ
เลขกันเลขสูตรที่ปูคำนวณทุกงวดนั่นละแต่ว่าปูผมบอกออกมาเทีย
ค่ะ แม่นค่ะเพราะว่าปูบ่เคยบอกเลขสูตร
เมื่อหันผู้ก็บอกกันนี่เด้บอกกันสบายอยู่นี่เด้
แม่นค่ะ
ว่าวิ่ง6กับ2หลักสิบปู
35กับ38
ปูฟันใหายเลยได้อค่ะหัวละหนึ่งอ่ะเนาะปูเนาะ
ฟันให้ได้เด้มาในการ5นี่ มี57กับ50
ข้างล่าง57 50เอ้ย
57 กับ 50
ไม่ 57 50
กัน59
กัน59
เอาบานพี่น้อง สุดพิเศษนะคะได้ทั้งเลขความฝันได้ทั้งเลขสูตรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่ามันนั่น มันเป็นส้นนะส้นนั่น ส้น57กับ59มันส้นสองคู่
ครับ
ค่ะ
อันเรียกวิ่งเมื่อนี้วิ่ง3กับอัน5
ครับ
ฝันกับฝันนั่นคือนั่นล่ะเพิ่นมายืนอยู่หั่นล่ะ
มางวดนี้ได้เลขสูตรนำเด้อค่ะบัดนี้
มีสูงว่าได้เลขสูตรแต่ว่าปูบ่ใครบอกกันเทีย
ปู บ่บอกเนาะปูบอกตาฝันแม่ค่ะ
ปูบ่บอกจักเทีย
หัวแต่บอกว่าหั่นล่ะมันนี่สบามาคุ้มบอกก็เลยบอกซะนี่ว่าหั่น
อ่ะ
ปู่บ่บอกจักเทียมีสูตรดีมาบอก
สุดวิเศษเนาะปู
มาคุ้มบ่แม่มัน จนมาเทียน6 โมงแล้วยังมาคุ้มบอกอยู่ก็เลยบอกซะนี่ว่า
จนสิ6 โมงแลงเหรอปู
เรียกว่าหลักสิบนั่นเอา6วิ่ง6ก็วิ่ง2หลักสิบก็ดอก
ค่ะ
เพราะว่าสูตรบ่เคยพลาดได้จ้ะดอก
ค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดมานี่
สูตรเลขวิ่งนะคะปูบ่เคยผ่าจักเทียนะคะ
สูตรได้วิ่ง บ่เคยพลาด งวดนี้เฮ็ดได้3กับ 5แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
ตัวเด่นก็คือ3
เอาเด่นสามเนาะค่ะ
วิ่งนี่ วิ่งนี่ทั้งบนทั้งล่างบนนะปู หรือว่า
ถ้าเทียบกับมาล่างเทียบกับมาบน
อ๋อแต่สิเป็นสองตัวนี่แหละนะครับ
เอาบนล่างไปเลย
แต่ว่าเป็นสองตัว
ครับแต่สิเป็นสองตัวนี่แหละสิเป็นบางเที
ส่วนมาก
บนมาล่าง
ตัวแรกเนี่ยสีมาล่างคือบางหันผู้ก็ว่าวิ่ง2กับ
ครับ
6คัน2มาล่างแต่ว่า6ตัวมาบนว่ากันแม่นี่ดิ
แม่นค่ะพกมาลักทิพบนพร้อม
เออหมกมาลักทิพ
ค่ายังสั้นก็แสดงว่าวิ่งลักษณะนี้สามกันนะสิไปทั้งล่าง
คั น 3มาล่างแล้วรอรุ่นบนใช่ไหมอันหาจะมาบน
หาบอครับครับ
บ่ลักร้อยกับลักสิบลักหน่วยบ่มี
หาเนาะปูเนาะ
สูตรเนี่ย สูตรอันคำนวณเลขวิ่ง
อืม ครับ
นี่แหละ
ปูมักตัวใดค่ะนี่
38เพราะว่าเพิ่นบอกเป็นโตเลย
38เลยบ่
บัตร
อ่ะ
มัก
ทุกท้าย
วงเลย
38บอกค่ะ
บัตรทุกท้ายเพิ่นบอกเลยว่า38
ครับ
อ๋อ
เพิ่นบอกตัวเดียวเลย
เอา คิดถึงยัง
อันนี้ปัญหาเนี่ยมือปัญหาภาพเป็นเจ็ดถือไข่หน่วยหนึ่ง
ครับ ใครหน่วยหนึ่งครับ
คันคืออันทุเทียนะปัญหาแนวนี้ คันบ่ออก70ก็ออก71
อ๋อ
แม่นบ่ปู เป็นจังสั่นเลยเนาะค่ะเนาะ
เออ
มันโอ้มันสิมาตกเก่าบ่ปู
มันสามารถเป็น 571ก็ได้แม่นบ่ค่ะปู
ได้เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นนับอันเครื่องอันตู้ลำโพงแล้วมันก็ว่านับไปนับมานับยานับซ่าอะไรก็เอา3กับ8ก็พอเพิ่นว่าเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อ 3กับ8ไปเลยเนาะค่ะเนาะ
จังซี่ เออ
เพิ่น
คันนับยากหลายตีเพิ่นว่า
นับยากละ
เพิ่นยาน FC ตีบ่ออก
นับ เพิ่นว่านับยากอะไรก็เอา3กับ 8 แต่ว่าตัวนี้มันบอกปัญหานี่
ยาวเพิ่นก็บอกเลยเนาะปูเนาะ ครับ
อ๋อ
มือปัญหาผ้าเป็นเจ็ดถือไข่หน่วยหนึ่ง
ครับ
ธรรมดามันจะเป็นเลข4ตัวเลยมันจะมีเลขหนึ่งอีกเลย
อืม
ค่ะ
ไข่หน่วยหนึ่ง
ก็สิเป็น
ไข่หน่วยหนึ่งเข้าใจป่ะ
570 571หั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
คือว่าคำว่าหนึ่งนี่คือว่าหนึ่งนี่เพิ่นว่าอยู่ไทย
ไข่หน่วยหนึ่งบ่แม่นหนึ่งสิอยู่หลักหน่วยบ่เนาะ
นั่นล่ะไข่หน่วยหนึ่งน่ะ
เอาพี่น้องก็ฟังปัญหาปูแล้วนะคะกะ
ท่านในผู้แปลง่ายๆเด้อเพราะว่ามันเคยออก70กับ71
พี่น้องก็ตีซอยกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
หลักร้อยนี่คือเอาหาได้เลย
ครับ
อ๋อจังสันเลยเนาะปูเนาะ
อืม
นั่น
เอาพี่น้องค่ะ ฟังปูนะคะเว้าปัญหาความฝันให้ฟังแล้วพี่น้องก็ตีความฝันซอยกันเนาะค่ะเนาะ
ตีเอา วงกลมไปโลดหาอัน57กับ38
ครับ
5738เนาะปูเลขสูตรเฮาเนาะ
57กับ38คือตัวเน้นนะครับเนาะเลข
เพราะว่าเลขสูตรเพราะว่ามันส้น
อ๋อ
57ครับมัน
ครับ
59เลขอันเลขสูตรวิ่งเนี่ย
อืม
ค่ะเอาวันนี้ชนกับเลขความฝันปูพร้อมพี่น้องสังเกตเบิ่ง
57 ชนกับเลขความฝัน57
มาเส้นก็เลขความฝันนี่
ครับ
38อีก
ค่ะ
38กระชนกับเลขความฝันครับ
กระชอนอีก
ค่ะเอาพี่น้อง
อันนี้เพิ่นบอกเป็นโต
อืม
จ้ะ
ซ้ำเน้นให้แล้วนะคะมื้อนี้
แน่ๆแล้ว
ครับ
ให้ผู้ใดมา มาบรรลุนผู้ที่เขียนในคู่เดียวคือ 38
ครับ
ค่ะ โอ้ย แต่ว่า
ถืกระบาดนี่ปู่ <laughs> ตั้งปักแลกเลย
เพราะว่านั่น เพิ่นนั่น เพิ่นบอกว่าให้บอกคู่เดียวเลยเด้
ครับ
ค่ะ
อันนี้ตัวปัญหาซื่อก็เลยบอกสู่ฟัง
ก็คือว่าเพิ่นบอกว่าให้บอก 38 คู่เดียวเลย
บ่ เพิ่นให้บอกคู่เดียว
แต่ว่าปู่เห็นว่าตัวปัญหาให้ฟัง
บัดนี้ตัวปัญหาเพิ่นซื่อเลยแปลมาซื่อ ครับ อันนี้เอาตัวปัญหา
แต่ว่าที่จริงเพิ่นให้แค่คู่เดียวคือ
เพิ่นบอกคู่เดียว
38 อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เมื่อนั้นเพิ่นก็บอก 61 คู่เดียว
โอ้
1661 อ่ะ แต่ว่า ครับ เป็น 7 ซื่อ
แม่นอยู่ค่ะ
ที่ว่าเฮามาตองอะ ที่ว่าปู่บอกให้ว่า 61 อะเนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะ
แม่นๆ
ค่ะ ว่าไปเป็น 6
แต่ว่านั่น ผู้อื่นไม่ออกเขาเจ้าก็ถือก็ได้ เขาเจ้าซื้อ 61 61 71 เขาเจ้า
ค่ะ
เพิ่นก็ว่า
เขาเจ้าก็ยังถืออยู่
เพิ่นว่าเลขเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ
เพราะว่าแค่ว่าตัวเดียวกัน
1 กับ 7 ตัวเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นบอกตัวเดียวนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะปู่
ปัญหามันคือว่าระหว่าง 8 กับ 3 นี่เลขมันคือกัน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่างามเด้อค่ะปู่
เพิ่นบอกตัวเดียวนะ
เลขงามอยู่ค่ะ เลขงามอยู่
ซื้อเอาตัวเดียวแล้ว เพราะว่าเพิ่นบอกตัวเดียว
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ปัญหา เว้าปัญหาเพิ่นซื่อๆ ตีมาซื่อดอก
จ้ะปู่
ปัญหาเพิ่นเว้าสู่ฟัง
ครับ
แต่เขามันออกเทิงอัน เทิงตัวบอกเทิงตัวปัญหาเด้ เพิ่นบอกง่ายๆ เมื่อคืน
ตัวกัน
เพิ่นบ่ได้บอกเนี่ย ทุกเที่ยนี่บอกยาก เมื่อคืนนี่บ่ได้ถามยาก มันจะได้บอกเฮาเลย
โอ้ มาเอิ้นเอาเลย เอา
มาเอิ้นบอกเลย
ที่เพิ่นมาเอิ้นเอานี่เลขปู่สิเข้าเลยเด้ เป๊ะๆ เลยเด้ คันเพิ่นมา
ทุกเที่ยนี่ได้ถามเพิ่นเด้ เพิ่นยังบอก บัดเมื่อคืนนี้เลย เพิ่นก็ยืนนั่นน่ะก็เอิ้นเนาะ เอิ้นน่ะก็เลยลงไปหาเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็ยืนมือชี้หน้าชี้หลังอยู่นั่นล่ะ ว่านับตู้ลำโพงว่าซั่น นับเอาหยังว่าซั่น ตู้ลำโพงก็เลยถามเพิ่นจังซี่ เอ้า มันคือดังม่วนแท้เพิ่นว่า นับไปนับมาก็ข้างนี้มี 3 ข้างนี้มี 8 ว่าซั่นเด้
จ้ะ
เพิ่นว่าเอา 38 นั่นแหละเด้อ ว่าซั่น เพิ่นบอกจังซี่
ค่ะ
เพิ่นบอกเองเลยเนาะ
เพิ่นบอกเองเลย บ่ได้ถาม
บอกคักบอกแน่เนาะปู่
เพิ่นบอก คันเพิ่นบอกจังซี่เด้อ ลงตาราง
โอ้
ตัวปัญหาที่ขึ้นบน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาพี่น้องชัดเจนเนาะค่ะเนาะ ฟังปู่เว้าดีๆ เด้อ
คันหมดตัว คันหมดหลักร้อยได้ทักคักๆ เด้อ เอา 5 มาใส่ 3
จ้ะปู่
ว่านั่นก็เอา 7 มาใส่ 3
ครับ
สิเป็น
7 5 3 8 7 3 8 อะไรครับ มันที่ขึ้นบนน่ะนะ
ขึ้นบน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ มันที่ขึ้นบนน่ะ นั่นล่ะ แต่ว่ากลับไปเนี่ยล่ะ
อ่ะ
แต่เขาคันเพิ่นบอกสิบ่ใครกลับไป
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปเนี่ยผู้ที่ขึ้นป้ายตัวเดียวเลยเด้อ
ครับผม
เพราะ
ขึ้นป้ายตัวเดียวเลย
ตัวเดียว เพราะว่า
ตัวปัญหาว่าต้องขึ้นบ่ปู่ครับ ครับ
เพิ่นบ่ให้ขึ้น เพิ่นให้ขึ้นตัวเดียวเนี่ย
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวปัญหาเนี่ยคือว่าคันมาจังซี่เพิ่นให้เขียนให้เบิ่ง
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้ขึ้นป้ายตัวเดียว เพิ่นบอก
ให้ขึ้นคือ 38 ตัวเดียว
38 ตัวเดียว
ครับ
จ้ะปู่
ค่ะ สั่นละเนาะค่ะปู่ บัดนี้
เอา สุขๆ มันๆ อยู่ดี
ครับผม
ขอบคุณปู่หลายๆ เนาะค่ะเนาะค่ะ ที่ให้
กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพิ่นได้เด้อ เอฟซี ครับ
ค่ะพี่น้องคะ ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ปู่ก็ให้ชัดเจนเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเท่านั้นเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ จังใดก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางค่ะ พี่น้องค่ะ ปู่เน้นที่ 38 เนาะค่ะ ขึ้นป้าย 38 ตัวเดียว จังใดก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามักก็ลองสั่งจองลอตเตอรี่ไว้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เผื่อมีโชคมีหมาน มีโชคมีชัยเนาะค่ะ ค่ะ ปู่ก็มั่นใจเนาะค่ะ เลขตัวนี้หลายคักคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ พี่น้องก็ต้อง ก่อนสิลงทุนนี่ก็เอาพิจารณาก่อนนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะ ทางทีมงานก็ได้มาถ่ายทำฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะ ให้ไปเป็นแนวทางหรือว่าเอาไปวิเคราะห์ใส่กันเบิ่งเนาะค่ะ กับเลขพี่น้องป้องปายมักบ่เนาะค่ะ ถ้ามักก็ค่อยลงทุน ถ้าบ่มักก็ผ่านไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ